วัย
สนับสนุนโดย อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น น้ำจิ้มสุกี้ซันซอส อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน ตู้เย็นไฮเออร์ รุ่น Care and Cool
เข้าใกล้ฤดูร้อนเข้าไปทุกที หลายๆคนคงนึกถึงช่วงเวลาของการพักผ่อนใช่ไหมครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมา relax กันแบบจริงจังกันที่วาลาตารีสอร์ทเขาใหญ่กันครับ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่มีความเป็นส่วนตัวจริงๆ แถมยังไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่นึกจะไปเที่ยวรับซัมเมอร์ในช่วงนี้กันล่ะครับ เอ๊ะ แล้วน้องฝ้ายฟูของเราตื่นหรือยังนะ ตามไปดูสักหน่อยดีกว่า
ห้องเงียบขนาดนี้นะครับสงสัยน้องฝ้ายฟูของผมเนี่ยกำลังอ่านหนังสือเพิ่มพูนความรู้แน่เลย สมเป็นน้องผมจริงๆฮะ เอ๊ะลองเปิดดู อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ แย่แล้ว ทำไงดีเนี่ย
โอ๊ยเสียงดังอะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอนจะเสียงดังไปถึงไหน
โอ้
โอ้ยนี่มันช่วงเวลาของการพักผ่อนนะเนี่ย
ไฟไฟไฟใช่นะเข้าใจแต่ว่ามันเกินไปนิดนึงไหมนี่มันสายแล้วนะเนี่ย
จริงๆก็ตื่นมาแล้วนะ
แต่
แต่งีบต่อ
นั่นเขาเรียกว่าตื่นเหรอ
โอ้ พี่ฟางที่นี่เขาสร้างมาเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริงเลยนะเนี่ย
อืม
ฝ้ายทำหน้าที่ของแขกอย่างสมบูรณ์แล้วนะ
โอ้มีเหตุผลเนาะใช่ละ
เข้าใจคอนเซ็ปต์ของเขาป่ะ
เออใช่ฝ้ายถ้าอย่างนั้นพี่ฟังไม่มีอะไรจะพูดเลยจริงๆอะ
โอ้งั้นนอนต่อนะ
เฮ้ยมัวแต่ว่านะทำไงดีนะเนี่ย พี่ฟังสั่งอาหารไว้ที่ร้านอาหารไว้เต็มโต๊ะเลยอะ
ฮะ
ลำบากแน่เลย
สั่งอาหารไว้เหรอ
อืมใช่
โอ๊ย
ไม่มีคนชวนกินอ่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรเอางี้ละกันเดี๋ยวฝ้ายไปล้างหน้าล้างตาแป๊บนึงแล้วแต่งตัวแล้วเดี๋ยวไปเลยเนี่ยแต่งตัวไว้แล้วล้างให้นึงก็ตื่นแล้ว
อืม ลุก ลุกง่ายมากเลย
ฝากหน่อยนะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำกัน
พักหน่อย ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่คุณวิบูลย์ครับหรือพี่ต้าเจ้าของวลาตารีสอร์ทแห่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ค่
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ที่เข้ามานะคะรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะแทบจะเรียกว่า safe house เลยก็ว่าได้
ครับผมจริงๆแล้วจากจุดแรกเนี่ยนะฮะเราก็ตั้งใจที่ว่าเราจะทำเป็นบ้าน
บ้านพักถามก่อนว่าบ้านพักนี่เนื้อที่กี่ไร่คะเนี่ย
ทั้งหมดนี่มีสิบห้าไร่ฮะ
เดี๋ยว นะคะ
ครับผม
แปลว่าตอนแรกคือบ้านในสิบห้าไร่คุณกว้างมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ ก็เป็นอาจจะเป็นบ้านที่หลังใหญ่ไปหน่อย
ครับ
<laughs> นะฮะโอเค
อืม
ไม่หน่อยนะ
ครับผมโอเคครับ
ใหญ่มาก
ครับ
ที่นี่เนี่ยเราจะอยู่สุดซอยนะครับอยู่ท้ายลึกเลยแล้วก็เข้ามาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเอ่อเงียบมากแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยลูกค้าจะชอบคืออะไรมานอนแล้วมาดูมาชมดาว
ครับ ครับ อื
ในส่วนนี้
ม แล้วดูพื้นที่สวยงามอย่างนี้ผมได้ยินมาว่าที่เนี่ยเคยมีเหตุการณ์ที่แบบน่าปลื้มปิติใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ครับเออ
ก็มีลูกค้านะฮะที่มาขอซื้อเก้าอี้เราที่จะขอซื้อที่หน้าห้องเบอร์หนึ่งศูนย์แปดคือเป็นห้องที่ลูกค้าบอกว่าเขามีความ มีความหมายเขามากคือเขาได้มาขอแฟนแฟนแต่งงานแล้วก็
โอ้ อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
ครับ นะแล้วก็เป็นห้องที่
จะมีใครมาขอแล้วบ้างเนี่ย
แล้วขายแล้วขายไปไหมครับ
เป็นห้องเป็นห้องที่ไม่ขายครับ
อ้าว
ไม่ขาย
ผมเพราะว่าผมก็บอกว่าให้ลูกค้ามาหาอีกทีแล้วกันก็ถือว่าที่ระลึกอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ที่เรามันตีมูลค่าไม่ได้แล้วเราก็เลยอยากทำให้
<laughs> ไม่ขายนะครับ ให้กลับมาหาอีกทีนึง อ๋อ ครับ
ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าให้ได้ทุกคนได้สัมผัสแค่นั้นเอง
ครับนอกจากความอบอุ่นแล้วก็ความสงบแล้วที่นี่ยังมีอาหารอร่อยอร่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่เคยได้ชิมที่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ได้นะครับโอเคครับ
ครับผม ครับ
เริ่มต้นมื้อเช้ากันที่ห้องอาหารเซเรส ห้องอาหารอิตาเลียนผสมผสานกับอาหารไทยที่เปิดขึ้นมาพร้อมๆกับรีสอร์ทแห่งนี้ด้วยสูตรเฉพาะที่คิดค้นจากเชฟประจำร้านจนได้อาหารรสเยี่ยมสารพัดเมนูเลยทีเดียว
เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เชฟมีอาหารอะไรแนะนำบ้างครับ
อ๋อเป็นของทานเล่นก่อนนะครับ เป็น
ครับ
ค่ะ
เทล่าอบชีสครับ
อืม
แป้งตอร์ติยากรอบมากครับแล้วก็
อืม
ชีสมันๆแล้วก็มีไก่นะแล้วก็มีความหวานของพริกเนี่ยมันเหมือนแบบมันทานง่ายแล้วมันเข้ากันมากเลยอะครับอร่อยมากครับเชฟ
ขอบคุณครับ อันนี้ถ้าจะเป็นไทยฟิวชั่นนิดนึงก็จะเป็น
ครับผม
ลาบเผ็ดกรอบครับ
ลาบเผ็ดกรอบ
อืม
อืม
เห็ดนี่กรอบมากเลยฝ้าย ให้ชิมดูก่อน
แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวแท่งครับผม
โอ้โห
ครับ
แซ่บนะ
มันแซ่บมากขึ้นเข้าคอเลย
อืม
คือหอมข้าวคั่วหอมพริกมาก
อ่า
โอ้แต่มันเผ็ดจริงๆฮะ
ใช่ครับ
อร่อยครับ
อร่อย
รสชาติ
ผมชอบ
อ่ะ
รสจัด
อ่า
จานนี้เป็นไง
จานนี้นี่เป็นเมนูอะไรคะเชฟ
เป็นสเต็กเนื้อสันในซอสไวน์แดงครับ เป็นสเต็กเนื้อนอกจากออสเตรเลียนครับ
อืม อืม เพื่อเพื่อ
มี เฮ้ยเฮ้ยผ่านไปกี่วิแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เอามา
เราพลิกพลิกยังไงพลิกยังไงอะเอาอะไรพลิกอะ
อย่าตื่นเต้น
อ๋อ
สนับสนุนโดย ทนจริงต้องทนแบบสามมิติ กระทะนอนสติ๊กจากซีโก้ เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟลม จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
แหมมันช่างเป็นวันหยุดที่ perfect จริงๆเลยนะคะเนี่ยโชคดีนะคะที่พี่ฟางเนี่ยปลุกฝ้ายแต่เช้าได้ทำกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่คลายร้อนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
จะว่าไปแล้วนะฝ้ายจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยนะก็มีกิจกรรมและก็ประเพณีเนี่ยที่จะมาคลายร้อนเนี่ยแตกต่างกันนะผมมีตัวอย่างให้ชมครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงอย่างประเทศพม่าก็มีประเพณีคล้ายๆสงกรานต์เหมือนกันครับนั่นก็คือประเพณีรดน้ำต้นโพ มักจะจัดช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเป็นประเพณีที่เน้นการทำบุญและรักษาศีลเป็นหลักครับ เทศกาลปามะเขือเทศของสเปนเป็นเทศกาลที่เน้นความสนุกสนานตามแบบฉบับชาวสเปน จัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีถือเป็นกลางฤดูร้อนในช่วงที่อากาศอบอ้าวที่สุดนั่นเองล่ะครับ ส่วนกิจกรรมที่แปลกที่สุดก็คงอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เพราะที่นั่นเขาแก้ร้อนด้วยการละเล่นไฮยากุโมโนกาตาริหรือการเล่าตำนานร้อยเรื่องผีที่ว่ากันว่าเมื่อใครเล่าครบร้อยเรื่องแล้วผีจะปรากฏตัวออกมาเป็นกิจกรรมที่มักจะเล่ากันในคืนฤดูร้อน เชื่อว่าเป็นการคลายร้อนได้เป็นอย่างดีทีเดียวล่ะครับ
อุ้ยเลิศด่ะฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วว่ะพี่ฟาง
อืม
เรามาเล่าเรื่องผีกันไหมเอาปะ
ไม่เอาไม่จะเป็น
อ้าวโหไม่ตัดได้ยายกันอย่างนี้ล่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวช่วง Indie in Dish ครับผมมีแขกรับเชิญที่มาพร้อมกับเรื่องผีนะครับ ครัวขนลุกวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวประสบการณ์หลอนครั้งแรกของผู้ชายคนหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณเผือก
สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
อ่าโอ้พูดแล้วขนยังลุกอยู่เลยครับ
ครับนี่นี่ผมเริ่มตื่นเต้นแล้วครับเนี่ย
อ่า ตอนนั้นเนี่ยมันผมจำได้ว่าเป็นวัน วันพฤหัส ซึ่งผมไปจัดรายการที่ที่ตึกตามปกติครับ
ครับครับ
จัดเสร็จประมาณเที่ยงคืนครับ
ครับ
ก็ ขับรถกลับบ้านแต่ว่า
ขับรถกลับบ้าน
ครับ
ครับ
ระหว่างทางก็รู้สึกแบบหิวนิดหน่อยครับ
ครับอืม
ผมเริ่มไม่มั่นใจตั้งแต่เกลิดแล้วครับ
ครับ
<coughs> ก็ แวะซื้อข้าวมันไก่
ครับ
ครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติก็คือซื้อ
ครับ
เจ้าของร้านก็ก็ จะสับสับสับ
ให้ไก่มาตามปกติครับ
ตามปกติ ก็ขับรถกลับบ้านแล้วก็ระหว่างนั้นก็ติดไฟแดงอยู่แยกตรงพระรามเก้า
ครับ
ก็รู้สึกว่า คืออยู่ดีๆรู้สึกรู้สึกหิวเป็นเพราะอะไรไม่รู้
ครับครับ
อืมมันร้อนมันร้อนแถวคอแล้วรู้สึกเอ้ยหิว เราก็เลยตัดสินใจเปิดกะว่าจะจะกินปรากฏพอเราเปิดเนี่ยโห ใจใจมันหายวูบไปเลยคุณฟาง
ทำไมครับ
เราเปิดมามันมันหายไปเลย เจอเป็นถุงพลาสติกโปะอยู่แทนคุณฟาง
ถุงพลาสติก
โหอันนั้นผมทำอะไรไม่ถูกสาดข้าวออกนอกกระจกเลยฮะ
กลัวมากขนลุก
ครับ
คุณผมขนลุกนะคุณเผือก
ครับ ครับผมก็ขนลุกเหมือนกันที่ผมเล่ามาได้จนถึงตรงนี้นะฮะครับผม
คุณเผือกครับผมผมขอถามคำถามคุณเผือกคำถามหนึ่งฮะ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะโยนทิ้งเนี่ย
ครับ
คุณเผือกได้พลิกดูหรือยังครับ ฮะ พักก่อนพักก่อนกว่าหิวไหมหิวไหม
หิวครับ
ฮะ ได้เผือกซื้ออะไรมาไหมวันนี้
วันนี้ไปก็เห็นฝากซื้อขนมจีบ
ขนมจีบ
ขนมจีบ
อืม
เปิดมาไม่มีขนมจีบอีกแล้วเมื่อกี้เช็คดู
จริงเหรอฮะ
<laughs> มีพลาสติกอีกแล้วจะบ้ามีนี่ซื้อมาให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ไม่พลาสติก อ๋อ นะ ขนมจีบอ่าขนมจีบฮะฮะฮะ
นี่ อ่า ร้านอร่อย
ผมขอเปิดดูแล้วกันนะ
พี่ฟางสั่งโดยเฉพาะ อ่ะอันนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เช็คดูเนี่ยมีจริงๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยขนลุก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  ทีมงานครับทีมงานครับ
พี่ฟางค่ะ
แย่แล้วนะมาละชัดเลย
พี่ฟางค่ะ พี่เผือกค่ะ
คุ้นมือนี่มากเลย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นผีน้องผมนี่แหละคุณเผือก
จิ๊กโช
เอาเอาเอาขนมจีบไปไง
เอามาหาจิ้งโชว์
ลืม
จิ๊ก
ถุงถุงที่เอามายังอยู่ไหมเอาให้น้องก็เถอะขนลุกนะ
ไอแดงไม่ได้นอนเลยนั่นน่ะตาค้ำเชียว
จิ๊กโช
โอ้ จิ๊กโชว์
ไปไหมคุณเผือก
หาจิ๊กโชว์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาจิ๊กโชว์มาให้ดีกว่าเออ
ไปไหม
จิ๊กโชว์
พี่เผือกสวัสดีอีกทีนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับคุณฟางครับ
ขอบคุณกับเรื่อง เรื่องผีที่สนุกมากนะ
ไม่ต้องขอบคุณครับผมยินดีครับผม
<laughs> วันนี้คุณเผือกอยากกินอาหารที่แบบไฮโซมากครับ
เขินมาก
ผมผมเล่ากันเถอะครับว่าผมเนี่ยนะเป็นคนที่พิมพ์ message ไปถามเผือกครับว่าเผือกมารายการอยากจะกินอะไรด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนนิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
เผือกตอบมาครับว่าฟัวกราครับ
แบบยัดไปเล่นๆไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าก็บอกโฟกราไป
อ๋อไม่ได้เป็นมุกใช่ไหมคือจริงๆแล้วคือกึ่งยิงกึ่งผ่านว่างั้นเถอะ
กึ่งยิงกึ่งผ่านว่าเออฟุกฟุกอาจจะได้แล้วก็ได้กินจริง
อ๋อ <laughs> เอา ถามนิดนึงเผือกชอบกินฟัวกราอยู่แล้วป่ะ
ก็ชอบเนี่ยแต่ว่าไม่ได้กินบ่อยมันแพง
อืม อืมใช่ครับก็เลยไหนๆก็มีโอกาสมาที่รายการแล้ว
อืม ยิ่งทานฟรีนี่ชอบมาก
อ้าว
ฟัวกลาสหรือตับห่านที่มีไขมันสูงได้มาด้วยการขุนห่านให้อ้วนเป็นพิเศษทำให้ได้ตับที่มีลักษณะนุ่มมันและมีรสชาติที่พิเศษด้วยความอร่อยละลายในปากนี้จึงทำให้ฟัวกลาสเป็นสวรรค์ของนักชิมทั่วโลกเลยทีเดียว
พูดจริงๆรายการครัวอินดี้เราก็ยินดีอยู่แล้วที่จะทำให้กินก็วันนี้ทำฟัวกราครับและอีกอย่างหนึ่งคือชัตนี่องุ่น
เหรอ โหแปลกมากเลยอ่ะ
อันเนี้ย ถามถามเผือกมาแล้วครับว่าเผือกชอบกินผลไม้อะไร
อืม
ก็องุ่นก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
องุ่นชอบ
อันนี้ครับมีความเปรี้ยวด้วยนะครับก็จะมาตัดกับความมันของฟัวกราได้ดีครับแต่ก่อนจะเริ่มทำเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันไหมว่ามีอะไรบ้าง
โอเคโอเคครับ